วันนี้ก็จะพามาดูอาจารย์เดียวนะครับ ประกอบ ล้อนำนะครับวันนี้ ล้อนำข้างหลังนะครับ อันดับแรกนะครับใส่
นี่เป็นเครื่องมือพิเศษ
ใหญ่ไปเล็กไปอีกแล้ว นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย อาจจะระบีหน่อยครับ
กันลูกปืน
แผ่น แผ่นชิมใช่ไหม
แผ่นชิมกันลูกปืน
ใส่แผ่นชิมเข้าไปนะครับ ต่อไปตามด้วยลูกปืน ของแท้ศูนย์ทั้งหมดนะครับ ของข้างนอกเราไม่ใช้นะครับ
มีรหัสมี serial number
ลูกปืนก็ หกสามศูนย์แปดนะครับ สองตลับ ตีเข้าไปนะครับ นี่ครับ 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 ใช้เหล็กส่งทองเหลืองนะครับ เพื่อไม่ให้ ชิ้นส่วนของเราเสียหายนะครับ มา
ใส่
หนึ่งตัวครับ
กันลูกปืน ไม่ให้มันเสียดสีกัน
ถ้าเราฝืนใช้ก็ต้องเปลี่ยน เสื้อใหม่นะครับ
ต่อ
ต้องเช็คดู ปีละครั้งหรือว่ายังไงพี่
ปีละครั้งดีที่สุดช่วงล่าง ถ้าใช้งานหนัก
ถ้าใช้ กับข้าวโพดนะครับ ก็ปีหนึ่ง เช็คทีหนึ่งนะครับ
เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเวลาใช้งาน
เข้าไป เข้าไป ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น
เป็นกดลูกปืน
แผ่นกดลูกปืนนะครับ ไปเราจะใช้บาซูก้ายิงนะครับ
สุกาด้วย ล็อกตัวไหน ล็อกตัวใหญ่
ต่อไปก็ตามด้วยกิบล็อกนะครับ ล็อกลูกปืน ใส่เข้าไปแล้วก็เช็คดูนะครับ ว่าเข้าร่องหรือยัง ต่อไปก็ตามด้วยฝาปิดนะครับ ขั้นตอนใส่ก็ถอดหัวอัดจระบีออกก่อนนะครับ ร้อยเรียบร้อย ต่อไปก็ตามด้วยกิบล็อกนะครับ
ได้
เรียบร้อยนะครับ ใครจะเอาไปทำตาม ก็ได้นะครับ
ฝากเบอร์ติดต่อ กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ให้ ทั่วโลกได้เห็นนะครับ ไปถึง
แค่ประเทศก็พอแล้ว
ไปถึงดาวนามิกก็ได้นะครับ
ดาวอังคาร
ใช่ครับ โอเค ต่อไปเราก็จะเอาล้อนำมาใส่นะครับ เหล็กล้อนำนะครับ เขาเรียกอะไรพี่
ล้อนำใช่ถูกแล้ว นี่เสื้อมัน
ขายน็อตเบอร์สิบเก้ากับสิบเจ็ดครับ
สิบเก้าครับ
สิบเก้า ถอดออกจากเสื้อเดิมนะครับ เพราะว่า มัน บวดหนัก ก็เลยสึกหรอ
นี่
เพราะว่าไม่ค่อยได้เช็คช่วงล่างนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน ถ้าเรา ขยันเช็คก็ไม่ต้องได้เปลี่ยนเสื้อนะครับ เป็นแค่ลูกปืน
ถูกต้องครับ
ของข้าวสามนี่มีล้อนำแบบกวงไหมพี่
ไม่มีครับ จะเป็นแบบนี้หมดแล้วครับ
ครับ หล่อลื่นหน่อยครับ
หล่อ
ยางต้องมีการหล่อลื่น
หล่อแบบนี้นี่เดินไม่ได้เลยนะเนี่ย หล่อลื่น
นะครับ วันนี้
hardcore
วันนี้อาจารย์มาประกอบเองเลยนะครับ นับถึงไหมเราวาง
ถึงไหม
ถึง
ถึงก็สบู่เลยเนี่ย
หาแล้ว
ถึงใช่ไหม
ครับผม
ถึงก็สบายเลย
ฝั่งนี้ไม่ถึง
ฝั่งนี้ไม่ลง เด้อ สู้มือนะครับตอนนี้ สู้มือแล้ว เป็นรอย เสื้อ ซีลมาเสีย
โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นการประกอบล้อนำนะครับ วันนี้ก็เอาความรู้มาฝาก
เด็กน้อย
เล็กๆน้อยๆนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ จะให้อาจารย์เดี่ยวจัดให้